สวัสดีพี่น้องมากินข้าวตำบักถั่วย่างเครื่องในหมู
สวัสดีค่ะ
มา
ผู้ชายที่พูดลงท้ายด้วยค่ะมักจะของใหญ่
มันจะเอาเก้าอี้มานั่ง
เอาอยู่ ตำหมักถั่ว
ไม่พอเลย
หัวใจ
ไอ้ยาว120
ผักด่วน
บอกให้โทรมาก่อนค่อยมา
ใกล้เลยนะ ตั้งกล้องเลยใช่ไหม
เตรียมกล้อง กูรีบเลย อันนี้ใบแมงลัก คนไม่รัก
เขาเลยนะช่าง
น่าสั่งมากเลยไปดู
ผักอีตูใบแมงลัก กินนะที่ลูกบอกพริกอ่ะ
กลับมากวนเขา
มันก็ตำก่อน ถ้าเขากินข้าวบานเนาะข้าวเราแข็ง สักแบบอุ่นมา
นี่ใบแม่งเปิด
มันใบเอียง
ลิ้นฟ้า ตกใจนึกว่าใครตด
ทำไมตดแดงจัง
ผมหมดแล้ว
เข้มเนาะ หัวใจ
ก็ไม่รู้สินะ มันข้าเพชรอยู่
แบบบ่ต้องจำแจว
แงนน้ำ
เมื่อปลามันคงสุกอ่ะ
แงนน้ำไข่ ก็บนเหนียวเนาะ
อืมขาวแข็ง ขาวห่อนๆกินเนาะ ส่วนมากอยู่ตรงนึงมากนะเนาะกินขาวคำ
สร้างสร้างสร้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
โอ้มันเผ็ด
ข้าวบ่กินม้อย
มากินเขา
กินแต่แนวกิน
อืมกินจะกลับ
คืนนำไปเลย
เนาะ ไม่จะกินยัง
อืม
คือ เอาปลากระป๋อง
เวียดนามเบิดจังคือ
ก็ซื้อไว้นะปลากระป๋อง
อืม
น้ำคือบอกก็กิน
หนู
มันพอจะกิน
หนูเป็นหอมมาอีอีของขึ้น หมอกระโดดใส่ล่างเลย
อืม
มิดเลยทั้งคืน ปกติเสียงมากินอาหารก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊ก
ทำกินอะไรมันแซ่บมอเขาหุ้งแบบนี้ ตักออกแซ่บอะมาประมาณมาอย่าง ถ้าอยากก็หุ้งมาอยู่
มันเหมือนกันเนาะ
อืมหุ้งจักหน่อย ไข่กับแม่อันนี้กับแม่
แล้วบ่อย่างงี้ยังดอก เรื่องคืนคือหมาเห่าจนว่าหูสิระเบิด แล้วยังว่า หมามาบ่แล้ว
มันอุดหูไว้ว่ายังคือ
ตั้งเนาะ
น่ะมืออมอยู่ ไอ้เสือ บ่อิ่มเหรอ บ่อิ่มเหรอ พ่อเหรอขอกินก่อน
กินด้วย
อิ่มอยู่ ขอกันใจกินก่อนมือแล้วนะ เอาเงินมาใส่บาตรแล้วมาแลกมาสิหุงหาหิว หุงกินกับปลากระป๋องกัน มาเนาะ
อืม
ตามลงไป แก้ม
เอาคลิปนี้ก็ซ้ำนี่พี่น้องขอบคุณหลายๆเลยค่ะเด้อ
ข้าวเบิด
ข้าวเบิร์ดกินเอง